เรียนคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาของโรงเรียนทุ่งมหาเมฆ ดิฉัน นางสุดารัตน์ พลแพงพา ผู้อำนวยการโรงเรียนทุ่งมหาเมฆ ขออนุญาตนำเรียนเรื่องของผลการดำเนินงานในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ทางโรงเรียนของเราได้มีการกำหนดวิสัยทัศน์ของโรงเรียน เพื่อเป็นเป้าหมายและเป็นกรอบในการดำเนินงาน ไว้ว่า พัฒนาแหล่งเรียนรู้เสริมสร้างปัญญา ใช้ชีวิตพอเพียงตามวิถีไทย มุ่งมั่นสู่ความเป็นสากล โดยได้มีการพัฒนาแหล่งเรียนรู้เสริมสร้างปัญญา ดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือการจัดทำห้อง Resource Center เพื่อให้ครูและบุคลากรของโรงเรียนได้จัดทำคลิปการจัดการเรียนการสอน เพื่อส่งไปให้นักเรียนได้เรียนรู้ที่บ้าน และคิดว่าห้องนี้นะคะ เมื่อมีการเปิดเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราจะใช้ห้องนี้เป็นห้องศูนย์ห้องศูนย์การเรียนรู้ของนักเรียน เพื่อเป็นการค้นคว้าและเรียนรู้ในการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมค่ะ ใช้ชีวิตพอเพียงตามวิถีชีวิตไทย เราก็ได้มีการจัดการเรียนการสอนเชิงบูรณาการนะคะ ส่งกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้เด็กได้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวัน และซึมซับวัฒนธรรมอันดีงามของเอ่อคนไทยให้กับเอ่อตัวเด็กๆเองนะคะ ส่วนการมุ่งมั่นสู่ความเป็นสากล ทางโรงเรียนก็ยังมีการดำเนินกิจกรรมแลกเปลี่ยนกับเอ่อต่างประเทศ หลายประเทศด้วยกันนะคะ ก็มีการเอ่อแลกเปลี่ยนกิจกรรมในวันคริสต์มาสกับโรงเรียนบ้านใหม่สคูล เอ่อที่ประเทศเวียดนามนะคะ เราก็นำผลงานของเราเข้าไปแชร์และแลกเปลี่ยนกับนักเรียนที่ประเทศเวียดนามนะคะ และกิจกรรมต่อมาก็เราได้มีการทำกิจกรรม อาเซียน Day ซึ่งเป็นกิจกรรมเอ่อ Lead and Learn โปรแกรมนะคะกับประเทศอินโดนีเซียนะคะ โดยมีคณะครูและนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน ยี่สิบ คน ซึ่งก็ขอขอบคุณท่านผู้ปกครองเอ่อที่อนุญาตให้นำนักเรียนมาทำกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะคะ ในช่วงเวลาที่ปิดเทอมและในภาวะยากลำบากในวิกฤตโควิด อย่างนี้นะคะ แล้วก็เท่าที่สอบถามนักเรียนและคุณครูดูว่ากิจกรรมเหล่านี้เป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์และก็เด็กๆได้รับเอ่อคำชื่นชมจากเอ่อ คุณครูจากโรงเรียน เอ่อนิซาเมียแอนดูลูเซียประเทศอินโดนีเซียอย่างมากในการที่จะเป็นผู้ที่จะถ่ายทอดวัฒนธรรมและความรู้ของประเทศไทยให้กับชาวอินโดนีเซีย ในการบริหารงานของโรงเรียนเรา เราก็ได้แบ่งงานออกเป็นสี่กลุ่ม กลุ่มแรกที่จะกล่าวถึงก็คือกลุ่มบริหารงานวิชาการ ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีแล้วนะคะว่าในภาคเรียนที่ผ่านมาหรือในปีการศึกษาที่ผ่านมา เรามีโอกาสที่จะมาเรียนในสถานศึกษาเนี่ยน้อยมาก เป็นความยากลำบากในการที่จะคงไว้ซึ่งคุณภาพในการจัดการศึกษา แต่ว่าทางโรงเรียนก็ได้ดำเนินการอย่างเต็มที่และเต็มความสามารถในศักยภาพที่ค่อนข้างจะมีอยู่อย่างจำกัดเพื่อคงไว้ซึ่งคุณภาพและความพึงพอใจของผู้ปกครองเป็นสำคัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดการศึกษาตามระดับการศึกษาปฐมวัยหรือระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งการศึกษาในระดับปฐมวัยที่ผ่านมานะคะ ผลจากการประเมินพัฒนาการของนักเรียน พบว่าร้อยละเจ็ดสิบแปดของเอ่อเด็กปฐมวัยทางด้านร่างกายมีพัฒนาการร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดหนึ่งสาม ด้านอารมณ์จิตใจ แปดสิบสี่จุดสามแปด ด้านสังคม แปดสิบหกจุดสี่หก ด้านสติปัญญา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้ามองดูแล้วก็ไม่ได้สูงมาก ถ้าประมองไปดูแล้วก็จะเห็นถึงความเป็นไปและพัฒนาการที่เป็นจริง เพราะว่าเด็ก เอ่อไม่ได้มาโรงเรียนและก็เป็นการประเมินที่เป็นความร่วมมือกันระหว่างผู้ปกครองและก็โรงเรียนในการประเมินพัฒนาการของเด็กนะคะ ต่อมาการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะ เราก็ได้แบ่งเป็นกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ แปด กลุ่มสาระด้วยกัน ซึ่งผลการประเมินพัฒนาการและความรู้ความสามารถของนักเรียนเอ่อเป็นกลุ่มสาระออกมานะคะ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มสาระภาษาไทย ซึ่งมีร้อยละของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตั้งแต่ดีขึ้นไปก็คือได้เกรดสามขึ้นไปนะคะ ร้อยละ แปดสิบหกจุดหนึ่งเจ็ด คณิตศาสตร์ แปดสิบสองจุดสามเก้า วิทยาศาสตร์ แปดสิบสามจุดเก้าศูนย์ สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม เก้าสิบสามจุดสามเจ็ด สุขศึกษาและพละศึกษา แปดสิบแปดจุดสี่ห้า ศิลปะ เก้าสิบเก้าจุดแปดหนึ่ง การงานอาชีพ เก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งหก ภาษาต่างประเทศ แปดสิบสี่จุดสี่เจ็ด ค่ะ ซึ่งก็เป็นที่น่าพึงพอใจนะคะ แล้วก็เราก็ประเมินผลการเรียนรู้ของนักเรียนตามความเป็นจริงนะคะ ก็ ก็ให้ตรงไปตามกับจุดประสงค์ของการเรียนการสอนในทุกครั้งที่มีการประเมินผลก็จะมีให้ผู้ปกครองเข้ามามีส่วนรับผิดชอบและรับรู้ในการประเมินผลการเรียนของนักเรียนด้วยนะคะ ต่อมาก็คือการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียนหรือ อาร์ ที ในระดับชั้นป หนึ่ง ซึ่งก็น่าสงสารมากนะคะ นักเรียนก็มา มา มาทดสอบน่าจะถ้าจำไม่ได้ก็จะไม่มากในภาคเรียนที่สองนะคะ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คน แต่ก็ถือว่าเป็นสถิติที่อ้างอิงได้ แล้วก็พอที่จะนำมาเป็น ตัวเลขเพื่อนำไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพในการจัดการเรียนการสอนในระดับสายชั้นป หนึ่ง ของโรงเรียนต่อไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ด้านการอ่านออกเสียงนะคะเราก็สูงกว่าระดับประเทศนะคะเราก็จะดูว่า ระดับประเทศอยู่ที่ หกสิบเก้าจุดเก้าห้า แต่ของเราก็อยู่ที่ เจ็ดสิบสี่จุดแปดหนึ่ง ซึ่งสูงกว่าระดับประเทศอยู่ สี่จุดแปดหก ด้านการอ่านรู้เรื่องของระดับประเทศอยู่ที่ เจ็ดสิบสองจุดเจ็ดเก้า โรงเรียนเราก็ทำได้ที่ เจ็ดสิบหกจุดเก้าศูนย์ ซึ่งสูงกว่าระดับประเทศ สี่จุดหนึ่งหนึ่ง ซึ่งรวม ความสามารถทางด้านการอ่านของผู้เรียนทั้งสองด้านแล้ว โรงเรียนเรามีผลสัมฤทธิ์ที่สูงกว่าระดับประเทศอยู่ถึง สี่จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ด้านผลการประเมินคุณภาพของผู้เรียน เอ็น ที การมาสอบ เอ็น ที ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ เป็นการประเมินคุณภาพผู้เรียนระดับชาติ ไม่มีการบังคับเป็นไปด้วยความสมัครใจนักเรียนก็มาสอบไม่เยอะค่ะ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คนนะคะ ซึ่งผลการทดสอบด้านวิชาคณิตศาสตร์ของโรงเรียนเราได้ สี่สิบเก้าจุดห้าเจ็ด สูงกว่าระดับประเทศอยู่ จุดหนึ่งสาม ภาษาไทยเราได้ ห้าสิบแปดจุดสองสอง สูงกว่าระดับประเทศ สองจุดศูนย์แปด ทั้งวิชาคณิตศาสตร์และภาษาไทยเฉลี่ยทั้งสองวิชานะคะ เราสูงกว่าระดับประเทศ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ก็เป็นที่น่าพึงพอใจพอสมควรนะคะ แต่ว่าเด็กๆหลายคนที่มีผลสัมฤทธิ์มีคุณภาพดีก็ไม่กล้าที่จะมาสอบกัน เพราะว่า ช่วงนั้นเป็นช่วงที่โควิดกำลัง กำลังรุนแรงอยู่เช่นกันนะคะ เช่นกันกับผลการสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก ก็มีนักเรียนมาสอบไม่เยอะค่ะ แต่ก็มีผลคะแนน คุณภาพของนักเรียนมาให้ดู พอที่จะได้เปรียบเทียบกับระดับประเทศ เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาคุณภาพทางด้านวิชาการของโรงเรียนต่อไปนะคะ ซึ่งมีการสอบอยู่ สี่ วิชานะคะ วิชาภาษาไทยเราได้ หกสิบเอ็ดจุดสองหก ซึ่งสูงกว่าระดับประเทศอยู่ถึง สิบจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ภาษาอังกฤษ เอ่อ เราอยู่ที่ สี่สิบหกจุดเก้าห้า สูงกว่าระดับประเทศ เจ็ดจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ คณิตศาสตร์เราได้ สี่สิบสามจุดเจ็ดหนึ่ง สูงกว่าระดับประเทศ หกจุดแปดแปด และวิชาวิทยาศาสตร์เราได้ สามสิบเจ็ดจุดสองศูนย์ สูงกว่าระดับประเทศ สองจุดแปดเก้า ซึ่งเฉลี่ยรวมแล้วทุกวิชาเนี่ยเราสูงกว่าระดับประเทศ เจ็ดจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ความคาดหวังของตัวผอ.เองและทีมผู้บริหารคณะครูโรงเรียนทุ่งมหาเมฆมีความคาดหวังว่าในทุกวิชา ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ มีความหวังไว้ว่าทุกคน หรือผลเฉลี่ยของคะแนนรวม จะสูงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นความหวังและความมุ่งมั่น เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินงานทางด้านวิชาการของเรานะคะ ก็หวังว่าจะได้รับความร่วมมืออย่างดีกับผู้ปกครองในการขับเคลื่อนไปสู่ผลสัมฤทธิ์หรือเป้าหมายที่วางไว้นะคะ แล้วก็ปีนี้เรามีความภาคภูมิใจที่จะนำเสนอก็คือเด็กชายนพพลศรีสุวรรณนักเรียนชั้นป หกทับสองของเรามีผลการเรียนวิชาภาษาอังกฤษร้อยคะแนนเต็มนะคะ ซึ่งก็ เราไม่เคยได้ร้อยคะแนนเต็มในการสอบโอเน็ตมาหลายปีหลายสิบปีแล้วนะคะ ซึ่งนพพลก็ไม่ทำให้เราผิดหวัง ซึ่งนพพลเองก็เป็นหนึ่งในเคยเป็นหนึ่งในห้องเรียน เอ็ม อี พี ของโรงเรียนทุ่งมหาเมฆก็เชื่อว่าคุณภาพของโปรแกรม เอ็ม อี พี Mini English Program ของเราเนี่ยมีคุณภาพสามารถทำให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาอังกฤษดีจริงๆนะคะ ไม่ใช่แค่นพพล เท่านั้นเพื่อเมื่อไปดูคะแนนวิชาภาษาอังกฤษของนักเรียนในโปรแกรม เอ็ม อี พี หลายคนนะคะ ก็คะแนนสอบออกมาอยู่ที่ เก้าสิบ นี่หลายคนนะคะ ก็ ถือว่าเป็นความพึงพอใจและเป็นผลสำเร็จที่ดีพอสมควรนะคะ กับกลุ่มสาระภาษาอังกฤษ และจำนวนนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่หกที่สำเร็จการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของโรงเรียนทุ่งมหาเมฆ ทุกคนนักเรียนโรงเรียนป หก ทุกคนมี สามารถ เข้าเรียนต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ และที่น่าภูมิใจอีกแล้วค่ะ โรงเรียนของเราสามารถสอบเข้าในโปรแกรมพิเศษของโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนะคะ ก็คือเด็กชายนพพลคนที่สอบได้ร้อยคะแนนเต็มนั่นเองนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเด็กที่มีความสามารถรอบด้านทีเดียว ก็ขอชื่นชมและฝากความ ชื่นชมไปยังท่านผู้ปกครองของน้องเขาด้วยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนที่สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนทุ่งมหาเมฆไม่ว่าจะเรียนศรีอยุธยาวัดราชโอรสสุรศักดิ์มนตรีหรือว่าวัดสุทธิ หวังว่านักเรียนจะกลับมาเยี่ยมเยือน โรงเรียนและก็ ประสบความสำเร็จในการเรียนต่อให้ถือว่าทุ่งมหาเมฆ เป็น บ้านอีกหลังหนึ่งของนักเรียนนะคะ ก็ยังไปมาหาสู่แล้วก็มีเรื่องทุกข์ใจในการเรียนหรือต้องการกำลังใจ คุณครูและบุคลากรโรงเรียนทุ่งมหาเมฆก็ยังอยู่ที่นี่นะคะ คอยเป็นกำลังใจให้กับนักเรียน สายชั้นป หก ที่สำเร็จการศึกษาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุกคนในการเรียนต่อและใช้ชีวิต ที่สูงขึ้นต่อไปในอนาคตค่ะ ต่อไปเป็นการนำเสนอการบริหารของกลุ่มบริหารงานบุคคล ซึ่งที่ผ่านมานะคะ เรามีคณะบุคลากร ยี่สิบสอง คน ครูอัตราจ้าง แปด คน เจ้าหน้าที่ หนึ่ง คน ลูกจ้างประจำ สาม คน พี่เลี้ยง สอง คน และลูกจ้างชั่วคราว สอง คน ซึ่งถ้ามองดูแล้วอัตรากำลังที่เป็นข้าราชการของเราเนี่ย ลดน้อยลงเนื่องจากว่ารอการบรรจุและแต่งตั้งนะคะ ซึ่งเราก็ ไม่ค่อยจะได้ทันกำหนดเวลา เราก็เลยต้องมีการจ้างครูอัตราจ้างเฉพาะทางนะคะ ยังคงต้องจ้างอยู่ ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งในการต้องระดมทรัพยากรจากท่านผู้ปกครองในการช่วยสนับสนุนในการจ้างครูอัตราจ้างและเจ้าหน้าที่อื่นๆอีกด้วยนะคะ ครูเราก็ยังมีการเกษียณอายุราชการนะคะ ในปีการศึกษาที่ผ่านมา คุณครูชาญศิลป์รัตนเทพีก็ได้เกษียณอายุราชการ ใน ปีการศึกษาที่ผ่านมานะคะ ก็ได้จัดกิจกรรมอำลาให้กับคุณครู ที่เสียสละทุ่มเทกับโรงเรียนมาตลอดระยะเวลา ยาวนานนะคะ ก็ด้วย สถานการณ์โควิดที่แพร่ระบาด เราก็จัดงานแบบเล็กๆ แต่ด้วยอบ แฝงด้วยความอบอุ่นและความรักในบรรยากาศที่ ป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อทั้งที่วัดยานนาวาและที่สถานศึกษาด้วยนะคะ ครูเราก็มีได้มีโอกาสเปลี่ยนแปลงและเคลื่อนย้าย มีการประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหลายท่าน มีบุคลากรครูจำนวนสี่ท่านนะคะ ย้ายกลับภูมิลำเนานะคะ และมีครูอีกสามท่าน ซึ่งสอบบรรจุแต่งตั้งรับเข้ารับราชการได้ ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะคะ ที่ได้มีโอกาสไปอยู่ในสถานที่ที่ใกล้ชิดครอบครัวและก้าวหน้าในชีวิต หน้าที่การงานยิ่งขึ้นค่ะ ขณะเดียวกันคนที่อยู่ในโรงเรียนทุ่งมหาเมฆเราก็ไม่ได้ หยุดการพัฒนาตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลป้องกันเรื่องความปลอดภัยในสถานศึกษาหรือความก้าวหน้าในการใช้เทคโนโลยีเพื่อผลิตสื่อการเรียนการสอน เพื่อส่งไปให้นักเรียนเพื่อคงรักษาและพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของนักเรียนต่อไป รวมทั้งพัฒนาอบรมความก้าวหน้าในวิชาชีพของครูนะคะรูปนี้ก็เป็นรูปของการฝึกอบรมในการใช้ ชุดตรวจ เอ ที เค นะคะ โดยเจ้าหน้าที่ศูนย์อนามัยนะคะ แล้วก็มีการฝึกอบรมในการจัดทำคลิปวิดีโอเพื่อให้เกิดความน่าสนใจในการจัดการเรียนการสอน และก็ให้เด็กได้มีโอกาสที่จะ เ, เกิดการเรียนรู้ให้ได้มากที่สุด และรวมถึงการพัฒนา ความก้าวหน้าในชีวิตของครูตามแบบการประเมินของกคศแบบใหม่ด้วยนะคะ ซึ่งคณะคุณครูของเรานอกจากจะมีการประเมินที่ผอ.หรือหน่วยงานต้นสังกัดเนี่ย บังคับหรือมอบหมายให้ไปร่วมแล้ว เรายังมีกิจกรรมการเข้าอบรมต่างๆ ที่คุณครูของเราเข้าอบรมตามความสมัครใจได้อีกด้วยนะคะ ในช่วงปี ปีการศึกษาที่ผ่านมานะคะ ตัวดิฉันเองแล้วก็รองผู้อำนวยการคณะครูนะคะ ก็มีการส่งผลงานเข้าประกวด แล้วก็ได้รับการคัดเลือกรางวัลต่างๆ จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาคุณภาพการศึกษา หรือเป็นการเป็นครูต้นแบบของหน่วยงานต่างๆ มากมายนะคะ ซึ่งเราก็คิดว่าคุณภาพหรือความสามารถของครูเรามีอย่างท่วมท้นในการที่จะแข่งขันกับโรงเรียนต่างๆ ในละแวกแถวนี้ได้นะคะ ก็ต่อไปค่ะกลุ่มบริหารงานทั่วไป ซึ่งเป็นงานเกี่ยวกับการ ปรับปรุงอาคารสถานที่ ซึ่งเราก็ถึงแม้ว่านักเรียนจะไม่ได้มีการมาเรียนออนไซต์มาก แต่เราก็ต้องมีความพร้อมในการที่จะเปิดเรียนเมื่อสถานการณ์ดีขึ้นอยู่อย่างตลอดเวลานะคะ มีการติดตั้งเปลี่ยนพัดลมเพดานสำหรับนักเรียน มีการติดตั้งทีวีจอทีวีขนาดใหญ่ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามและชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีการจัดเตรียมฉากกั้นในบริเวณโรงอาหารเพื่อ ป้องกันการแพร่ระบาดในขณะที่นักเรียนรับประทานอาหาร ในการปีการศึกษาที่ผ่านมาเราได้รับงบประมาณในการปรับปรุงอาคารสถานที่นะคะตรงบริเวณอาคารสามนะคะ ซึ่งเราก็ใช้งบของ กระทรวงศึกษาธิการนะคะ สนับสนุนในการปรับปรุง ทาสีซ่อมแซมอาคารสามนะคะ แล้วก็บริเวณเรือนพักสำนักงานของท่านผู้อำนวยการด้วยนะคะ ก็ตอนนี้กำลัง ซ่อมแซมอยู่คาดว่าจะแล้วเสร็จ ให้ทันก่อนการเปิดเทอมในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ห้า นี้นะคะ ส่วนการจัดเตรียมและดูแล บริเวณสภาพแวดล้อมแหล่งเรียนรู้ต่างๆในโรงเรียน เราก็มีการดำเนินการไม่ให้ทรุดโทรมสวยงามปลอดภัย และเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ส่งเสริมนักเรียนจริงๆ แล้วก็เมื่อนักเรียนเข้ามาในโรงเรียนก็จะมีความสุข นั่นคือความสุขของทางครูและบุคลากรโรงเรียนทุ่งมหาเมฆนะคะ อยากให้นักเรียนได้มา สัมผัสบรรยากาศที่สะอาดสวยงามนะคะ อยู่อย่างตลอดเวลาและสม่ำเสมอ ด้านของการประชาสัมพันธ์งานของโรงเรียนนะคะ ท่านผู้ปกครองก็สามารถ ติดตามข่าวสารงานประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนได้นะคะ จาก เฟซบุ๊กโรงเรียนทุ่งมหาเมฆหรือจากแฟนเพจ ศูนย์ปฐมวัยต้นแบบโรงเรียนทุ่งมหาเมฆหรือว่าเว็บไซต์ของโรงเรียนทุ่งมหาเมฆตลอดจนข่าวสารประชาสัมพันธ์ที่เป็นจดหมายข่าวหน้าเดียวที่ส่งไปถึงผู้ปกครองนะคะผ่านคุณครูประจำชั้น ซึ่งก็ถือว่าวิกฤตของโควิดก็เป็นอีก เอ่อ เป็นสถานการณ์ที่ดีอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้เราได้ติดต่อกันง่ายขึ้นและสะดวกขึ้นนะคะ ผ่านช่อง ช่องทางทางไลน์นะคะ ทาง เฟซบุ๊ก ทางสื่อออนไลน์ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาผู้ปกครองมีข้อมูลข่าวสารหรือข้อสงสัย อยากสอบถามโรงเรียนก็ติดต่อมาได้นะคะ ทางช่องทางที่กล่าวมาแล้ว หรือผ่านคุณครูประจำชั้นก็ได้ งานอนามัยของโรงเรียนทุ่งมหาเมฆนอกจากจะมีการจัดสภาพแวดล้อมสถานศึกษาที่สะอาดปลอดภัยเพื่อ ให้เกิดความแน่ใจในการรองรับนักเรียนในวันการเปิดเทอมแล้วนะคะ ทางโรงเรียนก็ยังได้มีการประสานความร่วมมือเพื่อที่จะให้นักเรียนได้รับวัคซีนป้องกันการติดเชื้อไวรัส สองพันสิบเก้า อย่างทั่วถึงแล้วก็ อย่างปลอดภัยด้วยนะคะ สำหรับนักเรียนที่มาเรียนออนไซต์ในภาคเรียนที่ผ่านมานะคะ เราก็มีการสุ่มตรวจนักเรียนอย่างสม่ำเสมอ โดยคุณครูผู้ที่รับการฝึกฝนนะคะ แล้วก็ขอความร่วมมือจากผู้ปกครองเช่นกัน ว่าก่อนนักเรียนมาโรงเรียนก็ขอให้ตรวจ เอ ที เค ให้เรียบร้อยนะคะ ซึ่งก็ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากผู้ปกครองนะคะ ซึ่งก็ที่ผ่านมาเราก็สามารถป้องกันการแพร่ระบาด การติดเชื้อภายในโรงเรียนในระดับหนึ่ง นี่เป็นตัวเลขนะคะเพื่อกราฟเพื่อแสดงให้เห็นถึงจำนวนนักเรียนในแต่ละสายชั้นที่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้ว เด็กปโตโตนะคะก็จะได้รับวัคซีนค่อนข้างเยอะหน่อย นะคะในสีส้มแล้วก็สีเหลืองอ่อนสี ส้มอ่อนนะคะก็จะได้รับวัคซีนไปแล้วส่วนสำหรับสีแดง เข้มนะคะแดงเข้ม เป็น ยอดของนักเรียนที่ยังไม่ได้รับวัคซีนนะคะ ในการสำรวจข้อมูลเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาทางโรงเรียนก็สามารถสรุปรวบรวมจำนวนนักเรียนที่ได้รับวัคซีนแล้วนะคะก็ มีจำนวนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะคะแล้วก็ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนเลยก็ร้อยละ สี่สิบเก้าจุดสามศูนย์ ซึ่งก็ใกล้เคียงกันมากและคาดว่าจำนวนผู้ที่ได้รับวัคซีนแล้วก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆเมื่อใกล้จะเปิดเทอมนะคะคิดว่าท่านผู้ปกครองก็จะนำบุตรหลานไปไปรับวัคซีน เอ่อ เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ ที่ผ่านมานะคะโรงเรียนก็ได้จัดกิจกรรม ตามนโยบายต่างๆของทางกระทรวงศึกษาธิการสม่ำเสมอไม่ว่าจะเป็นการอมอบเงินเยียวยาจำนวน สองพัน บาทนะคะที่รวดเร็ว ภายในเวลา สาม วันเราสามารถ มอบเงินเยียวยาให้กับผู้ปกครองครบทุกท่านแล้วก็มีการมอบเงินโครงการอาหารกลางวันนะคะมื้อละ ยี่สิบเอ็ด บาทให้กับผู้ปกครองนมโรงเรียนที่นักเรียนไม่ได้มาโรงเรียนแต่เราก็จัดสรรนมกล่องนะคะซึ่งมีมูลค่าแพงกว่างบที่เราได้จัดสรรมอบให้กับผู้ปกครองไปให้นักเรียนได้ดื่ม กินกันที่บ้านนะคะในช่วงวิกฤตโควิดในในช่วงเรียนหนังสือแบบออนไลน์นะคะ ก็ได้รับความร่วมมือจากท่านผู้ปกครองอย่างดียิ่งในการมารับ อุปกรณ์หรือรับเงินต่างๆรับนมเนี่ยนะคะ ตามเวลาที่โรงเรียนได้จัดสรรไว้หรือกำหนดไว้เพื่อไม่ให้เกิดการแออัดในสถานศึกษานะคะ กลุ่มบริหารสุดงานสุดท้ายก็คือกลุ่มบริหารงบประมาณนะคะซึ่งในปีการศึกษาที่ผ่านมาเราก็มีการ ให้บริการการชำระเงินแบบออนไลน์นะคะซึ่งก็ได้รับความ ร่วมมือจากท่านผู้ปกครองนะคะ ชำระค่าใช้จ่ายมา อย่างสม่ำเสมอตลอดเวลานะคะและก็เพื่อให้เกิดความมั่นใจความ โปร่งใสในการดำเนินงานทางด้านงบประมาณการเงินของโรงเรียนเรานะคะเราก็มีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเขตพื้นที่มาเยี่ยม ตรวจสอบการดำเนินงานการทำงานทางด้านการเงินพัสดุของโรงเรียนทุ่งมหาเมฆซึ่งได้รับคำชื่นชมนะคะแล้วก็คำแนะนำที่เป็นประโยชน์ในการดำเนินงาน ทางด้านการเงินและพัสดุกับโรงเรียนเป็นอย่างยิ่งและโรงเรียนก็จะนำคำแนะนำและก็ ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ไปพัฒนางานของเราให้ดียิ่งขึ้นต่อไปเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ปกครองและนักเรียนค่ะ ซึ่งในปีการศึกษาที่ผ่านมานะคะต้องเรียนว่ามีผู้ปกครองเนี่ย เห็นตัวเลขแล้วอาจจะตกใจผู้ปกครองก็ยังมี ยอดค้างชำระ ติดพันมาหลายปีนะคะแต่ว่า เราได้คำนวณว่าในแต่ละปีถ้ามีการจัดเก็บ เงินบำรุงการศึกษาได้ครบถ้วนเราก็จะได้เงินประมาณหกล้านกว่าบาทนะคะแล้วก็ ในปีการศึกษาที่ผ่านมาการเงินก็ได้สรุปยอดการรับชำระเงินจากผู้ปกครองนะคะซึ่งเป็นบางยอดก็จะเป็นยอดคงค้างหลายปีการศึกษาหรือว่าทยอยจ่ายของผู้ปกครองนะคะได้หกล้านสามแสนเก้า หมื่นแปดพันสามร้อยยี่สิบหก บาท ซึ่งก็เห็นว่ามันสูงกว่ายอดที่ค้าที่เราจะจัดเก็บได้อยู่ประมาณ หนึ่งแสน กว่าบาทนะคะ ซึ่งก็ต้องนำเรียนให้ทราบก่อนเลยว่าเป็นยอดชำระคงค้างที่ผู้ปกครองเห็นว่าการดำเนินงานของโรงเรียนเราคุณครูหรือภาระที่ทางโรงเรียนจะต้องจ่ายอยู่ ก็ต้องมาช่วยแบ่งเบาภาระตรงนี้ก็ยังทยอยให้กำลังใจให้ทุนทรัพย์สนับสนุนโรงเรียนมาเรื่อยๆนะคะ ซึ่งก็ได้เห็นว่าค่าใช้จ่ายต่างๆที่ที่เราได้จ่ายไปนะคะ ก็จะมี มีค่าใช้จ่ายทางด้านคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งเราก็ต้องจ่ายเข้าไปอยู่นะคะ เพราะว่าเป็นค่าเช่าซื้อมานะคะค่าของครูต่างชาตินะคะ ก็ยังต้องจ่ายกันอยู่เรื่อยๆนะคะค่าบุคลากรถึงแม้ว่า มองว่าเด็กๆไม่ได้มาโรงเรียนแล้ว แต่ว่าคลิปการเรียนการสอนการดูแลนักเรียนการอำนวยความสะดวกต่างๆ เป็นสายชั้นเป็นรายห้อง เราก็ยังต้องมีการจัดจ้างบุคลากรหรือครูอัตราจ้างอยู่อย่างตลอดเวลานะคะ ส่วนค่าประกันอุบัติเหตุเราก็ต้องจัดประกันไว้เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเด็กนักเรียนไม่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุที่อยู่ที่บ้าน เพียงแค่ท่านผู้ปกครองเอ่อเก็บใบเสร็จรับเงินนะคะ ไว้แล้วก็ทำเรื่องเบิกที่โรงเรียนได้หรือติดต่อคุณครูฝ่ายพยาบาลได้นะคะ คุณครูศิริกัญญาก็หรือผ่านคุณครูประจำชั้นได้นะคะ เพื่อเคลมรับเงินประกันจำนวนยอดจ่ายไม่น่าจะเกิน ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ไม่เกิน หกพัน บาทนะคะ ในวงเงินไม่เกิน หกพัน บาทนะคะ แล้วก็มีค่าอาหารว่างสำหรับเด็กปฐมวัย ซึ่งปีที่แล้วเราก็ไม่ได้มีการเบิกจ่ายเลยนะคะเอ่อซึ่งให้เป็นกราฟแสดงตัวเลขนะคะ ว่าในปีการศึกษาที่ผ่านมาเราก็ได้มีการใช้งบประมาณที่จัดเก็บจากผู้ปกครองไปในด้านต่างๆนะคะ ก็มีด้านบุคลากรกับทั้งครูต่างชาติและครูไทยเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะ ก็ให้เห็นตามภาพนะคะ สีส้มเนี่ยตามกราฟเลยเยอะมาก แล้วก็สีฟ้าเป็นครูและบุคลากรคนไทยค่ะ ซึ่งต่อว่าโรงเรียนหยุด เราก็ยังต้องจ่ายเงินเดือนอยู่นะคะ ส่วนงบประมาณที่ได้รับการจัดสรรจากรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นที่เราเรียกว่างบอุดหนุนนะคะ ค่าหนังสือเรียนค่าอุปกรณ์การเรียนค่าเครื่องแบบนักเรียน เราก็ได้ประสานงานให้ผู้ปกครองมารับในส่วนที่เกี่ยวข้องกับผู้ปกครองสำหรับค่าหนังสือเรียนเราก็ได้จัดสรรให้ถูกต้องเหมาะสมกับนักเรียนนะคะ โดยผ่านภาคีสี่ฝ่ายในการพิจารณาจัดซื้อจัดจ้างนะคะ ซึ่งประกอบด้วยผู้ปกครองครูนักเรียนนะคะ แล้วก็กรรมการสถานศึกษาในการที่จะให้คำแนะนำในการใช้เงินต่างๆเอ่อเหล่านี้นะคะ ซึ่ง ที่ผ่านมากิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเนี่ย นักเรียนไม่ไม่ไม่ได้ใช้เลย แต่ว่ารัฐบาลเขาบอกว่าอนุโลมให้ทางโรงเรียนสามารถนำเงินจำนวนเหล่านี้ไปจัดซื้ออุปกรณ์ในการป้องกันนะคะป้องกันการแพร่ระบาดการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ไม่ว่าจะเป็นเจลแอลกอฮอล์ชุดเครื่องตรวจ เอ ที เค ต่างๆ อย่างนี้นะคะ ซึ่งทางโรงเรียนก็นำเงินต่างๆเหล่านั้นไปใช้ในการที่จะ ดูแลป้องกันให้สถานศึกษาปลอดภัยปลอดเชื้อสำหรับเด็กนักเรียนนะคะ ซึ่ง เงินอุดหนุนที่ผ่านมานะคะ ก็ถือว่าโชคดีนะคะ เด็กๆไม่มาโรงเรียนค่าน้ำค่าไฟของโรงเรียนก็ลดมาทำให้ปีที่ผ่านมาเนี่ย เงินอุดหนุนของเราเนี่ย ยังมียอดคงเหลืออยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น เจ็ดพันสองร้อยสิบสอง บาท สามสิบ สตางค์นะคะ เพราะว่าค่าไฟถูกลงค่ะ ซึ่งดิฉันก็ขอจบการนำเสนอผลการดำเนินงานที่ผ่านมาแต่เพียงเท่านี้ ซึ่งผลจากการทำกิจกรรมที่ผ่านมาในปี หกสี่ เราก็ จะนำผลการดำเนินงานและก็ตลอดจนเราจะมีการประชุมผู้ปกครองในในต้นต้นเทอมในต้น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเดือนพฤษภาคมนี้ เราก็จะมีการสอบถามผู้ปกครองนะคะ เพื่อรับฟังคำแนะนำหรือข้อชี้แนะที่จะเป็นประโยชน์ที่เราจะสามารถนำมาพัฒนาการจัดการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้อย่างเข้มแข็ง และก็ เป็นไปในทิศทางที่ ถูกต้องนะคะ ที่ มีประสิทธิภาพ ได้รับความชื่นชมจากท่านผู้ปกครองนะคะ เพราะฉะนั้นก็หวังว่าทางโรงเรียนทุ่งมหาเมฆจะได้รับความไว้วางใจในการดูแลพัฒนาส่งเสริมคุณภาพการจัดการศึกษาของบุตรหลานของท่านต่อไปในอนาคตนะคะ ขอสวัสดีเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ